อ่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจเสเคิร์มนะ กลับเข้าสู่เกมการ์ด TCG กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพอจอก็มี deck มาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งนะครับใน patch สี่จุดห้า นี้ก็ต้องบอกว่ามีการ์ดใหม่เข้ามาเพียบไปหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดตัวละครนะครับถึง สี่ ใบเต็มๆ อย่างส่วนของเออพี่ Neuvillette ใช่ไหมครับเออชาร์ลอตคิราระแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือซีเซนเมดไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวละครก็เรียกได้ว่ามี deck ที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยเนาะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยพอจอก็เอาตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เอามาฝากทุกคนกันก็คือในส่วนของพี่ Neuvillette นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าพี่ Neuvillette เนี่ยนะครับในเกมจริงๆที่เราไปลง Abyss กันอะไรแบบนี้เรียกได้ว่า meta มากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าหลายๆคนก็คงสงสัยนะครับว่าแล้วพี่นิวใน TCG เนี่ยนะครับ meta แค่ไหนกัน ในวันนี้เนี่ยพอจอก็เลยจะมาแนะนำตัวละครนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็เอา deck ที่น่าสนใจเนี่ยเอามาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยก็อย่ามารอช้ากันเลยดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องวจอไว้ แล้วไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ มองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลย เค โอ เพ ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า หนึ่งแสน ราย เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง เค โอ เพ ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด Justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย และก็สำหรับเดือนนี้ฉลองแฟนเพจครบ หนึ่งแสนไลค์ทาง เค โอ เพ เขามีกิจกรรมให้เราสนุกกันรับของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ใครสนใจแวะไปที่แฟนเพจของทางร้านได้เลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาดต้อง เค โอ เพ ที่เดียวเลยนะ อ่ะก่อนอื่นนะครับมาอธิบาย skill ต่างๆของพี่นิวรวมถึงวิธีการเล่น deck นี้กันก่อนดีกว่าเนาะอ่ะเริ่มต้นจาก skill ของพี่นิวกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับพี่นิวนะครับวิธีการเล่นก็จะคล้ายกับที่เราเล่น Abyss หรือว่าเออใช้ในคอนเทนต์ต่อสู้ปกติในในเกม Genshin Impact เลยนะครับก็คือเราจะใช้งานในส่วนของ skill ธาตุแล้วก็ไม้ตายในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Salt Water Droplet ออกมาเนาะซึ่งไอ้ Salt Water Droplet ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานะที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างของตัวละคร เวลาที่เราใช้งานสอง skill นี้เนาะแล้วถ้าสมมติว่าเรามีสถานะ Salt Water Droplet ตรงนี้อยู่เนี่ยนะครับเมื่อพี่นิวทำการโจมตีปกติไปใช่ไหมครับ ใน turn ต่อไปเนี่ยก็จะมีการชาร์จโจมตีออกมาเลยเนาะซึ่งก็จะสามารถทำความเสียหายได้ทั้งหมด สอง หน่วยเต็มๆใช่ไหมครับ และยิ่งไปกว่านั้นถ้าสมมติว่าพี่นิวของเราเนี่ยทำการชาร์จโจมตีก้อนนี้ออกมา ในระหว่างที่เขาเนี่ยมีเลือดมากกว่า หก หน่วยขึ้นไปใช่ไหมครับ ก็จะมีการสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นจาก สอง กลายไปเป็น สาม หน่วย โดยแลกกับเลือดของพี่นิว หนึ่ง หน่วยนั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มี action ต่อหนึ่ง turn เยอะมากๆนะครับอ่ะลองนึกภาพดูใช่ไหมเราเริ่มต้น turn ด้วยการกด skill ultimate สร้าง Salt Water Droplet ทั้งหมด สอง ลูกขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็โจมตีปกติหนึ่งทีอ่ะซึ่งใน turn ต่อไปก็จะเป็นการชาร์จโจมตีอีกหนึ่งทีถูกไหมครับ แล้วก็เราสามารถชาร์จโจมตีได้อีกหนึ่งทีเพราะว่า Salt Water Droplet ของเราเนี่ยมีทั้งหมด สอง ลูกใช่ไหมโจมตีปกติไปหนึ่งทีปุ๊บอ่านะครับแล้วใน turn ต่อไปเนี่ยก็จะมีการชาร์จโจมตีออกมาอีกหนึ่งที รวมทั้งสิ้นก็จะกลายเป็นทั้งหมด ห้า action ต่อหนึ่ง turn ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น buff อะไรหรือว่าจะเป็นการใช้งาน skill ultimate ของใครก็ตาม ที่มีระยะเวลาครอบคลุมตลอดทั้ง turn เนี่ยนะครับก็จะสามารถใช้ buff ของพี่นิวได้อย่างคุ้มค่ามากๆ ผมยกตัวอย่างเช่น buff ของเบเนตเป็นต้นนะครับ buff ของเบเนตเนี่ยกินระยะเวลา ทั้ง turn เนาะก็คือมันจะไม่ได้จำกัดเป็นจำนวนครั้งที่ออกไปใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะจำกัดเป็นเรื่องของจำนวน turn แทน ก็คือทุกการกระทำของพี่นิวเนี่ยจะมี damage เพิ่มขึ้น สอง หน่วยเนาะก็คือห้า action ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะมี damage แรงขึ้นทั้งหมด สอง หน่วยเต็มๆเพราะงั้นเบนเน็ตเนี่ยก็เลยกลายเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่สามารถเล่นคู่กับ Neuvillette ได้ดีมากๆ เพราะว่า Neuvillette สามารถ abuse หรือว่าใช้งาน buff ตรงนี้เนี่ยได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยนั่นเองก็เลยเป็นที่มาของ combo นี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันละกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย combo ของพี่นิวเวลาเล่นคู่กับตัวของเบนเน็ตเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าพอเราต้องกด ulti ของพี่นิวใช่ไหมในการสร้าง Salt Water Droplet ขึ้นมา สอง ลูก แล้วเราต้องกด ulti ของเบนเน็ตด้วยเพื่อทำการ buff ใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการ gen พลังงานไม้ตายจริงไหมผมก็เลยต้องใช้ตัวของไรเดนเข้ามาช่วยในจุดนี้นะครับ ulti ของไรเดนมีความสามารถในเรื่องของการทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราคนอื่น ซึ่งก็คือตัวของเบนเน็ตแล้วก็พี่นิวเนี่ยได้พลังงานทั้งหมด สอง หน่วยใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราลองมาดูในส่วนของเบนเน็ตใช่ไหมต้องการพลังงาน สอง หน่วยพอดีใช่ไหมครับหรือว่าตัวของพี่นิวก็ต้องการพลังงานไม้ตาย สอง หน่วยพอดีเลยด้วย เพราะงั้นไรเดนจึงเป็นตัวละครที่เหมาะมากๆเลยในทีมนี้นะครับเพราะงั้น combo คร่าวๆของการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็คือเราจะใช้ในส่วนของไรเดนใช่ไหมครับ ใน turn แรกกด skill E นะครับเก็บพลังงานไม้ตายให้เรียบร้อย ใน turn ที่สองนะครับเราก็จะกด ulti ของไรเดนใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าจำนวนลูกเต๋าของเราพอ เราก็จะต่อด้วยส่วนของ ulti ของเบเน็ตต่อเลยใช่ไหมพอเข้าสู่ใน turn ที่สามปุ๊บเราก็จะใช้ ulti ของพี่นิวนะครับในการสร้าง Salt Water Droplet ขึ้นมา สอง ลูก แล้วเราก็จะโจมตีปกติทั้งหมด สอง ทีทำ damage หนักมากๆใส่ตัวของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยแค่ครบสาม turn ตรงนี้เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะแพ้แล้วเพราะว่า damage โดยภาพรวมมันแรงมากๆใช่ไหมครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าพี่นิวเนี่ยมี action ต่อ turn เยอะมากๆใช่ไหมโดยรวมแล้วมีทั้งหมด ห้า ครั้งใช่ไหมครับซึ่ง buff เบนเน็ตเนี่ยใช้ได้ทุกครั้งจริงไหมก็แสดงว่าเราจะได้ damage เพิ่มเติมอีก สิบ damage เต็มๆเลยจาก buff ของเบนเน็ตนั่นเองนะครับเพราะงั้น สอง ตัวละครนี้เล่นคู่กันได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับว่าเราจัดยังไงกันดีให้มันค่อนข้างเข้ากับทีมของเราเนาะอ่ะสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของพรสวรรค์เบนเน็ตเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าพรสวรรค์เบนเน็ตเนี่ยมีความสามารถในการทำให้ตัว ulti ของเบนเน็ตเนี่ยนะครับสามารถทั้ง heal แล้วก็ buff ได้ในเวลาเดียวกัน ถ้าเราไม่มีการ์ดใบนี้เนาะถ้าเลือดของพี่นิวของเราเนี่ยต่ำกว่า เจ็ด ลงไปใช่ไหมครับในส่วนของการ buff เนี่ยมันจะไม่ทำงานเนาะมันจะได้แค่ในส่วนของการ heal แค่เฉยๆเท่านั้น ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แย่มากๆจริงไหมเพราะว่าเราต้องการใช้ buff เบนเน็ตในการทำ damage ใส่ศัตรูใช่ไหมครับเพราะงั้นเราจำเป็นต้องมีการ์ดใบนี้เพื่อช่วยทำให้ buff เบนเน็ตเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าเลือดของพี่นิวเนี่ยจะมากกว่าหรือว่าน้อยกว่า เจ็ด หน่วยนั่นเองนะครับเพราะงั้นการ์ดใบนี้สำคัญมากๆเลยเนาะซึ่งก็จะเป็นที่มาของการใส่การ์ดทั้งหมดที่อยู่ใน deck ของผมนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการ์ดที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการจั่วไพ่เกือบทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดใบนี้นะครับเอ่อ Storm Tailor Rare เนาะซึ่งการ์ดใบนี้ก็คือถ้าเราใช้งานไปปุ๊บเราก็จะสามารถจั่วในส่วนของการ์ดพรสวรรค์เบนเน็ตขึ้นมาได้เลยใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดใบนี้นะครับ Falling Ring เนาะก็คือถ้าเราทำการโจมตีปกติของใครก็ตามใช่ไหมครับก็จะสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบอ่าซึ่งก็ช่วยในเรื่องของการเร่งจั่ว การ์ดพรสวรรค์เบเน็ตให้ได้ไวขึ้นใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นการ์ดใบนี้ใช่ไหมครับก็คือถ้าสมมติว่าตัวละครที่สวมใส่การ์ดใบนี้เนี่ยได้รับความเสียหายปุ๊บก็จะมีการจั่วการ์ดขึ้นมาอีกหนึ่งใบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจั่วไพ่เกือบทั้งสิ้นนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะยังมีในส่วนของการ์ดที่ช่วยในการทำให้พี่นิวของผมเนี่ยสามารถโจมตีปกติได้บ่อยครั้งมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Gambler เป็นต้นนะครับ Gambler เวลาที่เราทำการฆ่าศัตรูได้เนี่ยใช่ไหมครับก็จะมีการสร้างจำนวนลูกเต๋าเพิ่มขึ้นมา สอง ลูกอ่าซึ่งเราก็สามารถเอาไปใช้ในการทำให้พี่นิวเนี่ยนะครับสามารถออก action เพิ่มขึ้นมาได้ ก็คือชาร์จโจมตีได้บ่อยครั้งมากขึ้นจริงไหมเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งการ์ดที่ค่อนข้างดีมากๆใช่ไหมครับอ่าหรือว่าเราจะใช้ในส่วนของการ์ดเอ่อที่เป็น artifact อันนี้ก็ได้ใช่ไหมก็ก็คือในส่วนของ Gilded Dream ก็คือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยนะครับมีการใส่ตัวละครที่ต่างธาตุกันนะครับเอ่อเยอะๆใช่ไหมก็จะมีการสร้างลูกเต๋าที่ธาตุตรงกับตัวละครของเราที่สวมใส่การ์ดใบนี้ ซึ่งก็คือตัวของพี่นิวใช่ไหมครับลูกเต๋าของเราเนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นเนาะแล้วก็อ่ะก็เอออาจจะมีในส่วนของการ์ดที่ช่วยในเรื่องของการ regen ลูกเต๋าต่างๆ หรือว่าการ์ดใบนี้ก็ถ้าสมมติว่าลูกเต๋าของเราหมดเนี่ยก็จะมีการจั่วลูกเต๋าเพิ่มขึ้นมาเพิ่มเติมให้กับเราด้วยใช่ไหมครับหรือว่าจะมีในส่วนของเอ่ออันนี้มิตตี้มิดโรนะครับที่กินไปปุ๊บเนี่ยการโจมตีปกติของเราก็จะลดจำนวนลูกแก้วลงอีกเหมือนกันนะครับเพราะงั้นทุกการ์ดก็จะมีความสำคัญประมาณนี้ก็คือมีทั้งการ์ดที่ช่วยในการเร่งจั่วพรสวรรค์ของเบเน็ตขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็มีทั้งการ์ดที่ช่วยในเรื่องของการทำให้จำนวนลูกเต๋าต่อหนึ่ง turn ของเราเนี่ยเยอะมากขึ้นด้วยนั่นเองเนาะอ่ะคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากได้เอ่อรหัสแบ่งปัน deck ของผมเนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งเอาไว้ให้ในในส่วนของคอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็ในส่วนของ description ใต้คลิปแล้วกันนะครับใครอยากจัดตามนะครับหรือว่าจะเอาไปดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมหน่อยเนี่ยก็สามารถก๊อปโค้ดอันนี้นะครับแล้วก็เอาไปใส่กันได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้ว deck นี้เราเล่นกันประมาณไหนเนาะโอ้แล้ว deck ที่เราเจอเป็น อี ซี นะครับก็คือเป็น deck Electro Charge ทำ damage หมู่ใส่เรานั่นเอง แล้วก็มีการอัปเกรดโดยการใส่ตัวของ Cecil Mage ธาตุไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมบอกให้ฟังว่ามันอัปเกรดยังไงเนาะอ่ะสำหรับ deck ของเรานะครับก็เป็น deck ที่เราจำเป็นต้องหาสิ่งสำคัญเลยนะ ก็คือเรื่องของพรสวรรค์เบนเน็ตนะครับต้องพยายามรีบหาให้ได้เพราะว่าพรสวรรค์เบนเน็ตเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้มันสามารถ buff ได้ตลอดเนาะไม่ว่าเลือดของเราเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ก็ตามนะครับถ้าไม่มีแล้วเรากด ulti ไปเนี่ยมันจะเลือกเนาะว่าจะ heal หรือว่าจะกดว่าจะ buff เรา แต่ว่าเราไม่ต้องการให้มันเลือกใช่ไหมเราอยากให้มันเกิดทั้งคู่นะครับโอเค turn แรกนะครับเราก็พยายามกด ulti ไรเดนให้ได้เนาะแล้วก็อ่ะให้ให้เป็น trick นิดนึงละกันนะครับเวลาที่เราเจอซีซินเมดไฟฟ้าเนี่ยนะครับให้เราพยายามใช้การ์ดทุกอย่างให้ได้ไวที่สุดเนาะก่อนที่ตัวซีซินเมดไฟฟ้าเนี่ยจะเสก summon ออกมานะครับเพราะว่า summon ของซีซินเมดเนี่ยมันจะมีการเก็บ stack เนาะยิ่งเราใช้การ์ดเยอะมันก็จะยิ่งเก็บ stack เยอะแล้ว stack มันทำเอาไว้ทำอะไรใช่ไหมมันก็จะทำให้ระยะเวลาในการคงอยู่ของไอ้ summon ของมันเนี่ยยาวนานมากขึ้นนะครับซึ่งพอยาวนานมากขึ้นปุ๊บอ่ะเขาก็ไม่จำเป็นต้องสลับมาที่ซีซันเมดก็ได้เขาก็ประหยัด turn ไปได้เยอะจำนวนลูกเต๋าในการ cast ตัวของเออเขาเรียกอะไรนะตัวยุงหรือว่า summon ของเขาเนี่ยมันก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จำไว้นะว่าเวลาเจอซีซันเมดไฟฟ้าเนี่ยนะครับตอนที่ไม่มียุงให้เรารีบใช้การ์ดอะไรก็ตามที่เราอยากใช้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มียุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใช้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับโอเคนะครับ turn นี้ผมก็ใช้เป็นในส่วนของการ์ดที่เป็น เออเขาเรียกอะไรนะการ์ดเรียกพรสวรรค์ของเบนเน็ตขึ้นมาบนมือก่อนใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ใช้การ์ดละนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่ามันไอตัวเซนซินเมทไฟฟ้ามันจะเก่งขึ้นใช่ไหมก็เดี๋ยว turn นี้เราโจมตีปกติไปนะครับเก็บพลังงานไม้ตายให้ไรเดนแล้วก็เดี๋ยว turn ต่อไปเราจะปาดเก็บเอ่อไม้ตายให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งสองคนก็คือเบนเน็ตแล้วก็ Neuvillette แล้วนะครับ โอเค turn นี้เขาไม่น่าจะอะไรแล้วมั้งเดี๋ยวเขาคงน่าจะสลับไปที่โมนาเพราะว่าตอนนี้ลูกเต๋าเขาไม่พอทำอะไรแล้วการสลับไปที่โมนาเนี่ยน่าจะปลอดภัยที่สุดอ่ะจริงด้วยนะครับเพราะว่าโมนามันมี fast action ใช่ไหมเวลาเขาจะสลับไปไหนมาไหนอะไรแบบนี้ก็จะ action ต่อได้เลยนะครับเพราะงั้นก็การทิ้งไว้ที่โมนาเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ เนาะก็เป็น meta มาตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงณปัจจุบันจริงๆนะครับยังไงซะการทำอะไรไวๆเนี่ยก็ดีกับเกมการ์ดนะครับเพราะงั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ควรจะมีไว้นะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวตามแผนเนาะเราจะพยายามกด ulti ของไรเดนให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นเบนเน็ตกับตัวของ Neuvillette กันต่อเลยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะตามหาลูกเต๋าไฟฟ้าแล้วก็ลูกเต๋าธาตุไฟนะครับเพราะอันนั้นคือสองสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ โอเคอ่ะพอมีอยู่ประมาณนึงเนาะลูกเต๋าอาจจะเกลือไปนิดนึงแต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับอ่ะงั้น turn นี้เราจะกด ulti ไรเดนกันเลยคือจริงๆแล้วเราสามารถใช้การ์ดที่เป็นซีรีส์ได้เนาะเพราะว่ายิ่งเรากด skill ไปเยอะๆใช่ไหมเราก็จะได้จั่วการ์ดขึ้นมาด้วยแต่ทีนี้อย่างที่บอกใช่ไหมว่าตัวซีซั่นเมดไฟฟ้ามันยิ่งมันจะยิ่งเก่งขึ้นเวลาที่เราใช้การ์ดเนาะเพราะงั้นเราต้องใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆนะครับ เพราะงั้นก็ น่าจะไม่ใช้นะผมปาดเลยดีกว่าเออนะครับ เพราะว่ายิ่งใช้ไปก็คือใช้ไปมันได้แค่จั่วการ์ดไงแต่ว่าตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้อยากการ์ดได้การ์ดอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าการ์ด key สำคัญก็ครบแล้วเนาะมีพรสวรรค์เบนเน็ตใช่ไหมแล้วก็ ในส่วนของที่เป็นแกมเบอร์เนาะที่ใช้ในการปิดงานเนี่ยก็มีเรียบร้อยแล้วเพราะงั้นผมอาจจะไม่ได้ต้องการการ์ดอะไรเพิ่มแล้วนะครับโอเคเขาสลับไปที่แอร์โตนะครับ อ่าน่าจะพยายาม set up ulti แอร์โตแล้วก็กดทิ้งใช่ไหมเพื่อที่ว่าเขาจะได้มีแปะไฟฟ้าแล้วก็แปะน้ำทั้งคู่ใช่ไหมครับ ผมก็จะโดน damage เอ โอ อี รัวๆเพราะงั้นเขาน่าจะทำประมาณนั้นผมต้องกด ulti เบนเน็ตต่อเนาะแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาหลักๆของผมเลยคือลูกเต๋าธาตุไฟผมไม่มีนะครับมีลูกเดียวเองเพราะฉะนั้นอาจจะเหนื่อยกับผมนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูเราดูก่อนแล้วกันนะครับว่าว่าเขาทำอะไรเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเยอะเนี่ยผมอาจจะ โอ้แต่ว่าเขาเลือกที่จะตีเราเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เลือดเบนเน็ตผมน้อยแล้วถ้าผมทำอะไรช้าอาจจะไม่ทันกด ulti ได้นะเพราะงั้นเดี๋ยวผมอาจจะต้องกดใน turn นี้เลยนะครับเออซึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงต้องจูนบางใบทิ้งนะครับจูนต้องสามใบทุกคน <laughs> เลือกยากนะเอาจริงๆการจูนสามใบนี่คือแบบว่าทั้งเกือบทั้งมืออ่ะเออเลือกยากจริงนะครับคือการ์ดสำคัญคือฝั่งไอตัวพรสวรรค์เบนเน็ตกับตัวกัมเบอร์ใช่ไหมแล้วก็จริงๆแล้วตัว Leave It to Me ใช่ไหมก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันช่วยในการสลับตัวไวใช่ไหมเพราะงั้นก็ทิ้งประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะกด ulti ไปเลยแล้วก็ ผมทำอะไรไม่ได้ละเดี๋ยว turn ต่อไปเราคงได้กด ulti ของ Neuvillette นะครับทีนี้ไม่แน่ใจว่าต่อไปเขาจะทำอะไรเขาจะเลือก ulti อายาโตะไหม อ่ะนะครับเขาเขาน่าจะ ulti อายาโตะเออนะครับ เพราะว่า turn นี้เขาพยายาม build ulti อายาโตะอยู่แล้วก็น่าจะกดเลยแต่ทีนี้ว่าเขาจะทำอะไรต่อหรือเปล่าเหลือลูกเต๋าหนึ่งอัน คือเขาเลือกได้แค่สลับตัวแล้วนะครับ ถ้าเป็นผมผมผมคงเลือกสลับตัวนะ เพราะว่าไม่งั้นอายาโตะตอนนี้หัวเขาเป็นไฟอยู่ get ไหมซึ่งเขาคงรู้แหละว่าเดี๋ยวผมคงสลับไปเล่นพี่นิวต่อใช่ไหมซึ่งถ้าเขายังทิ้งอยู่ที่อายาโตะเนี่ยก็ ก็น่าจะหายไปเลยเวลาที่ผมกด ulti ใส่ เพราะงั้นอ่ะนะครับเขาก็สลับไปที่ตัวของ Season Mate ต่อนะครับอ่ะแล้วถ้าทุกคนลองดูทางด้านขวามือใช่ไหมถ้าถ้าดูตรงระยะเวลาในการคงอยู่ของยุงเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้มันเหลือแค่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับก็อันนี้เป็นผลของการใช้การ์ดน้อยเนาะก็คือเราไม่พยายามใช้การ์ดที่มันไม่เกิดประโยชน์อะนะครับก็จะเห็นว่าเขาต้องทำการร่ายใหม่แล้ว ถ้าเขาจะต้องการให้มันเกิด combo Electro Charge ต่อนะครับเพราะงั้นเขาก็จะเสียทั้ง turn แล้วก็เสียทั้งจำนวนลูกเต๋าไปด้วยในการร่ายตัวของ summon ออกมานะครับเพราะงั้นก็เก็บไว้เป็น trick แล้วกันนะครับเวลาที่เจอกับตัวของ Season Mate ไฟฟ้าเนาะพยายามใช้ในส่วนของการ์ดให้น้อยๆเข้าไว้นะครับโอเค เดี๋ยวเราสลับไปหาที่นิวกันเลย ซึ่งถ้าไม่อยากเสีย turn เนาะก็เดี๋ยวผมอาจจะใช้เป็นตัวของ Leave It to Me ไปเลย เพื่อรีบสลับตัวแล้วก็กด ulti ไปเลยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้ action ก่อนบ่อยๆใน turn นี้นะ อืมนะครับ เขาจะได้เป็นฝ่ายตั้งรับไม่ใช่อะไร เพราะว่าถ้าผมแบบว่าช้ากว่านี้ทีนึงอะไรเงี้ยเขาจะสลับตัวหนีอะไรก่อนได้ใช่ไหมผมก็เริ่มก่อนไปเลยนะครับ อืม นะครับผมอ่ะนะครับเนี่ยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาเลือกที่จะเสก summon ต่อใช่ไหมผมก็จะสามารถใส่ Gambler ให้พี่นิวแล้วก็ชาร์จโจมตี แล้วก็ได้ proc Gambler เลยทันทีนะครับก็อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำไมรีบใช้ Leave It to Me นะ เพราะว่าก็เหมือนกับว่าเป็นการบังคับเขาแหละ ถ้าเขาจะเสก summon เนี่ยก็คือคุณจะต้องตายแน่ๆนะครับอ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะใส่ Gambler Gambler เนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ผ่านการใช้การ์ดเอ่อยาโยอินะครับเพราะว่ามันเป็นการประหยัดลูกเต๋าด้วย เพราะคือการ์ดยาโยอิเนี่ยมันช่วยในการลดจำนวนลูกเต๋าในการ cast ในการร่าย artifact ใช่ไหมครับในการใส่ artifact เนาะอืมนะครับคือมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ช่วยในเรื่องของ Gambler หรอกเพราะว่า Gambler มัน cost หนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเผื่อผมต้องใส่เพิ่มนะครับโอเค ผมโจมตีปกติไปเนาะฆ่าเขาไปใช่ไหมครับแล้วก็ได้ proc Gambler ด้วย ซึ่งผมคิดว่าผมชนะแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเขาจะต้องเอาใครมารับอีกสักคนหนึ่งซึ่งเดี๋ยวพอเราโจมตีปกติพี่นิวไปแล้วใช่ไหมการโจมตีในครั้งต่อไปของผมมันจะเป็นการชาร์จโจมตีนะครับซึ่งมีคนตายแน่นอนนะครับแล้วก็พอมีคนตายปุ๊บ Gambler ผมเพาะอีกหนึ่งรอบก็จะกลายเป็นว่าลูกเต๋าผมมีสี่ลูก ซึ่งผมก็จะสามารถโจมตีปกติได้หนึ่งที แล้วก็ชาร์จโจมตีได้อีกหนึ่งทีนะครับ <laughs> บอกเลยว่าตายแน่ๆนะครับยังไงก็ตายสลับอายาโตะมาตอนนี้หัวติดเป็นไฟยังไงโดน wave คือตายเออตายแน่นอนใช่ไหมแล้วก็โมนาเองก็เหลือเลือดแค่สามนะครับซึ่งเขาเลือกมาเป็นโมนาใช่ไหมเออนะครับผมเลยบอกไงว่าตัว Neuvillette เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ตัวของ buff เบเน็ตได้คุ้มนะครับเพราะว่า action ต่อ turn มันเยอะมากๆจริงๆ buff เบเน็ตเลยแบบว่าค่อนข้าง value กับตัวของเออพี่นิวเยอะมากๆนะครับโอเคแต่ว่าใดๆก็คือต้องพยายามจั่วการ์ดพรสวรรค์ให้ได้ด้วยนะนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้ buff get ไหมเดี๋ยวพอเลือดพี่นิวต่ำปุ๊บอ่ะกลายเป็นว่าเบเน็ตอด buff อะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นก็ต้องจั่วการ์ดพรสวรรค์ให้ได้ด้วยนะครับเขาไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วทุกคนเดี๋ยวผมโจมตีปกติอีกทีนึงหรือไม่ก็ถ้าเขารอดได้เดี๋ยวมีชาร์จโจมตีต่ออีกทีนึงด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะรอดนะ <laughs> น่าจะน่าจะจบที่ตรงนี้นะครับ คือโจมตีปกติผมห้า damage อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเขารอดก็เดี๋ยวมีชาร์จโจมตีต่อนะครับ อ่ะไป จบจบงานกันทุกคน ฮึบ โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะและนี่ก็คือ deck Neuvillette เนาะก็เอาไปลองเล่นกันดูได้นะครับ อ่ะและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังจะชอบกันนะครับ ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่จัดว่าอยู่ในประเภท โอ ที เค ใช่ไหมครับ หรือว่า one turn kill เนาะก็คือเราจะพยายาม set up ต่างๆ ใช่ไหมครับ ให้ครบถ้วนแล้วก็ใน turn ที่สามเนี่ยพี่นิวของเราเนี่ยก็จะทำการชาร์จโจมตีแล้วฆ่าอีกฝั่งหนึ่งทั้งหมดใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอเป็น deck ประเภท โอ ที เค เนี่ยก็จะค่อนข้างแพ้เออ deck ประเภท Control ใช่ไหมครับ เวลาที่เราเจอเออ deck ที่ค่อนข้างจะยื้อเนาะฮิวยื้อสู้เราหรือว่า control ไม่ให้เราสามารถเล่นได้อะไรแบบนี้ก็ deck พี่นิวของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากในการเล่นอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเพราะงั้นก็ค่อนข้างต้องระวัง deck ประเภทนี้พอสมควรเนาะเพียงแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็รับมือลำบากครับทุกคนเพราะว่า damage ที่ออกไปเนี่ยมันค่อนข้างแรงมากๆจริงไหมอย่างที่บอกเนาะว่าตัวของพี่นิวเนี่ยสามารถใช้ buff เบเน็ตได้ดีมากๆจากการมี action เยอะใช่ไหมครับ damage ที่เพิ่มขึ้นมาก็ สิบ damage ซึ่งนั่นคือการปิดตัวละครหนึ่งตัวไปเลยจริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต่อให้มันจะแพ้ deck โอ ที เค เนี่ยแต่ว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งควบคุมไม่ดีเนาะฮิวไม่ทันหรือว่าทำการปวดเราไม่ได้เยอะพออะไรแบบนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับพี่นิวของเราก็จะมีโอกาสชนะได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น deck โอ ที เค หนึ่งนะที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ไม่ค่อยกลัว deck อื่นๆสักเท่าไหร่นะครับก็เอาลองไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับส่วนว่ามีผล feedback ออกมาเป็นยังไงเล่นแล้วชนะบ้างแพ้บ้างอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปกันได้แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์ TCG เกมการ์ดแบบนี้อีกเนี่ยก็ฝากด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนิดนึงเนาะเพราะว่าอย่างที่เราทุกคนทราบกันดีนะว่าคอนเทนต์ TCG เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยนิยมมากนะครับเพราะงั้นผมก็อาจจะสามารถทำบ่อยได้ค่อนข้างน้อยนิดนึงเนาะเพราะว่าก็มีคอนเทนต์อื่นที่ค่อนข้างน่าสนใจมากกว่าในการเอามาทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้ดูกันจริงไหมก็เอาเป็นว่าสำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบคลิปนี้และอยากให้ผมทำบ่อยๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้เยอะๆแล้วกันนะครับผมก็จะได้มีแรงใจแล้วก็สามารถทำคลิปนี้ได้บ่อยๆตามที่ทุกคนต้องการนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าในคลิปหน้าพอจอจะคอนเทนต์มาฝากทุกคนอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดกันสำหรับคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ